สวัสดีครับ ตอนนี้หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บงานเรียบร้อย มอเตอร์เรายกแท่นสูงนะครับ ลอย ข้อดีก็คือน้ำท่วมขังนะครับ ปลอดภัยนะครับ ตัวนี้รางฟันเฟืองเราเกาะที่เฟรมกลางนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วก็เก็บงานสีนะครับ ให้เรียบร้อย สวยงามดูกลมกลืนกันนะครับ มาดูนะครับว่ายกแท่นสูงนะครับ เขาลือกันว่านะครับ เขาว่ากันว่านะครับ ฐานมอเตอร์สั่นแล้วก็โยกจริงไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ มาทดสอบกันเลยครับ อ่า เสร็จยังครับ ช่างโต้ง โอเค ตอนนี้ปิดนะครับ เฟิบนะครับ เห็นไหมครับ มอเตอร์ทำงานนิ่มนวลมากนะครับ confirm ตัวนี้ถือได้ว่านะครับ อันดับต้นๆของบ้านเรานะครับ ในการทำงานที่เงียบนะครับ ความช้าก็เป็นปกติของประตูรีโมทไซส์มาตรฐานนะครับ ตัวนี้ก็องค์ประกอบขึ้นอยู่กับฐานมอเตอร์แน่นนะครับ ลูกล้อดีนะครับ รางดีได้ระดับนะครับ ช่างติดตั้ง มั่นคงแข็งแรงนะครับ มาดูตอนหยุดนะครับ ประตูจะหยุดแล้วมี soft นะครับ มาดูตอนระบบปิดนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ safety กันหนีบนะครับ เดี๋ยวทดสอบดูนะครับว่า เราเดินปิดไปนะครับ ประตูจะหนีบเราไหมนะครับ ตัวนี้ประตูจะหยุดนะครับ แล้ว reverse กลับนะครับ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เราสามารถสั่งหยุด stop ได้ตามใจเราต้องการนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาทดสอบตอนปิดนะครับ ว่าก่อนปิดสุดนะครับ ประตูจะชนกระแทกแรงไหมนะครับ มาดูการทำงาน ตอนนี้ฐานมอเตอร์แน่นปึ๊กเลยนะครับ ไม่สั่นนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนปิดสุดนะครับ ประตูจะหยุดแล้วไหลเข้าช้าๆนะครับ slow down นิ่มนวล มากๆนะครับสำหรับมอเตอร์ ดี ซี Wi-Fi Smart นะครับ